สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมนูของคนไกลบ้านก็จะเป็นลาบเนื้องัวสุกจ้า เมนูนี้บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วจ้า ไปเฮ็ดลาบเนื้อสุกกันเลยจ้า เอาเนื้อที่เตรียมไว้มาสับให้ละเอียดก่อนจ้า สับให้ละเอียดเลยเด้อจ้า เวลาเอาไปคั่วให้สุกมันจั่งคั่วง่ายจ้ะ เสร็จแล้วก็มาซอยใบมะกรูด แล้วก็หัวหอมแดง ผักชี แล้วก็ต้นหอมจ้ะ เตรียมไว้ถ้าใส่ในลาบเนื้อสุกของเรา โดนๆเฮ็ดกินเทื่อหนึ่งจ้า เมนูลาบเนื้อสุกจ้ะ คิดฮอดบ้านก็เลยพากันเฮ็ดลาบเนื้อสุกกินจ้ามื้อนี้ เมนูอาหารอีสานเฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะจ้า บ่เบื่อจ้ะเวลากิน หอมหัวแดงเสร็จแล้วจ้า ผักชีหอมก็งามๆจ้า มื้อนี้มาใหม่ๆสดๆเลย หั่นไปก็หอมไปจ้า ในส่วนของผักใส่ลาบก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ครบแล้ว ก็เตรียมตัวจะไปเอาเนื้อไปคั่วจ้า ทีนี้เหลือขั้นตอนการปรุงจ้า ลาบเนื้อจะเป็นอิหยังที่บ่ค่อยได้เฮ็ดกินปานใดเด้อจ้า ลาบเนื้อสุก แต่ว่าเฮ็ดกินยามใดก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้า เพราะมันเป็นอาหารอีสานบ้านเรา เตรียมหอมซอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า บักนาวนี่เห็นเฮ็ดหลายๆไว้นี่บ่ได้เอาใส่หมดเด้อจ้า พอดีเตรียมของขายไปนำ ก็เลยได้โอกาสจะเฮ็ดเทื่อเดียวก็แล้วเลย เอาไปใส่ได้ทั้งลาบ แล้วก็ไว้ท่าใส่กับข้าวให้ลูกค้าตอนเย็นจ้า มื้อนี้สะระแหน่ก็บ่งามปานใดจ้า เป็นใบน้อยๆแก่นๆ แต่ก็หอมคือเก่าจ้ะ เอาเนื้อลงไปคั่วกันเลยจ้า คั่วให้สุกเลยเด้อจ้า เนื้อสุกแล้วก็มาเตรียมตัวปรุงกันเลยจ้า อยู่ในขั้นตอนการปรุงจ้าทีนี้ ผักเครื่องลาบ พริกป่น ข้าวคั่วที่เตรียมไว้จ้า มาปรุงลาบเนื้อสุกกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้า บีบบักนาวใส่เลยจ้าทีนี้ ตามที่เราอยากได้เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลาย เพิ่มบักนาวเข้าไปอีกจ้า แล้วก็ตามด้วยผงชูรสจ้า ผงนัวบ้านเรานี่ล่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ใส่พริกป่นเข้าไปเลยจ้า บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายจ้า ตามด้วยข้าวคั่วเลยจ้า ข้าวคั่วอยู่นี่เราก็เฮ็ดเองเด้อจ้า ข้าวคั่วอยู่ร้านนี้จะเน้นเฮ็ดเอง คั่วเอง มันจั่งหอมจ้า เพราะว่าเราไปซื้อเขาแล้วมันบ่หอม บ่แซ่บพร้อม เราเฮ็ดเองหอมกว่า ของอยู่ในร้านนี่เน้นส่วนหลายนี่เป็นพวกเครื่องปรุง จะเฮ็ดเองกันจ้า ใส่ผักเข้าไปเลย ผักที่เราเตรียมไว้นั่นแหละจ้ะ ใส่หมดเลย คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานเลย เตรียมโตตักข้าวมารอเลยจ้า แต่เสียดายมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวนี่ถ้าบ่แม่นวันหยุด อยู่บ้านพักก็จะบ่ได้นึ่งดอกจ้า อยู่หม่องที่ทำงานก็จะกินข้าวสวยเป็นส่วนใหญ่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า ลาบเนื้อสุกแซ่บๆ ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า